สำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิว ID สุดตึงที่เล่นมาเป็นระยะเวลา 5 วันนะครับ ว่าเราเนี่ยทำอะไรบ้างวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการจัดทีมแบบเบื้องต้นด้วยนั่นเองเนาะสำหรับตอนนี้นะครับ ID ผมนี่มีค่าพลังอยู่ที่ 4,400,000 นั่นเองนะครับ ก็คือตอนนี้บอกเลยว่าตึงนะครับ ตึงในระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งตอนนี้ขนาดตัวอวยยังไม่เต็มที่นะ ก็คือแบบตึงแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเต็มที่เมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าตึงตึงยิ่งกว่านี้แน่นอนคุณผู้ชมสำหรับตอนนี้นะครับตัวละครที่เราทำเนี่ยก็จะมีตัวลิโป้นะครับจูกัดเหลียงเนี่ยก็สามารถที่จะทำขึ้นเป็น1มงกุฎได้แล้ว หรือก็คือ1ลูกไฟได้แล้วนั่นเอง แล้วก็ลิโป้จริงๆผมสามารถที่จะทำมันขึ้นเป็นนะครับ3มงกุฎได้แล้ว คือแบบผมติดมงกุฎจากเกม X Samkok มากเลยอะคือแบบเราสามารถที่จะทำ3มงกุฎได้แล้วนะ แต่ว่าทรัพยากรในการกินนะผมจะต้องเอาไปทำพวกตัวลิลิงฉีอะไรแบบนี้ก่อน ดังนั้นนะครับก็เลยแบบอาจจะทำลิโป้เนี่ยขึ้น3มงกุฎไม่ได้ในตอนนี้นะครับ ก็อาจจะอีกหลายวันเลย เพราะว่าจะต้องไล่ทำตัวของก๊กขุนศึกให้มันได้คอมโบกันแบบครบๆลิโป้จะได้ตึงหน่อยๆอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็รออีกไม่กี่วันผมคาดว่าน่าจะสำเร็จครบแล้วนะครับสำหรับตัวของก๊กขุนศึกไม่ว่าจะเป็นลิโป้ลิลิงฉีเตียวเซียนหรือจะเป็นตัวแท้งสนับสนุนพวกจกยงจกหยงเนี่ยผมอาจจะทำมาสนับสนุนหมดเลยก็ได้นั่นเองเนาะแต่มันค่อนข้างใช้ตัวละครเยอะนะนี่ขนาดผมสุ่มแค่เฉพาะก๊กขุนศึกอะยังไปได้ค่อนข้างยากเลยนะครับตัวกินยังแบบไม่พอเลยดังนั้นนะครับบอกเลยว่าถ้าใครเล่นตัว damage ก๊กไหนแล้วให้พยายามสุ่มก๊กนั้นไปเลยอย่างเล่นกวนอูก็สุ่มกวนอูให้หมดนะครับตู้กวนอูโดยเฉพาะหาตัวกินด้วยอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะแล้วตอนนี้พวกหอต่างๆผมนะครับบอกเลยว่ามาได้ไกลเอาเรื่องเลยนะครับในระดับที่ค่าพลังอยู่แค่ประมาณเนี้ยแต่ผมดันมาได้ไกลแบบเวอร์ๆเหมือนกันนะซึ่งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูนะครับ top เซิร์ฟเวอร์เขาไป400กว่าแล้วเหรอโอ้โหไวมากอันดับ1กับอันดับ2นี่เขาอยู่ใกล้เคียงกันเลยนะพลังเท่าไหร่แล้วอะพลัง 5,700,000 นะครับอันดับ2ล่ะ6ล้านนะครับอันดับ3พลัง4ล้านนะฮะกว่าๆแล้วก็อันดับ5ล่ะ อันดับ5พลัง5ล้านนะครับอันดับ6ล่ะ อันดับ6ก็พลัง4ล้านกว่าเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็อันดับ7นะครับ5ล้านกว่าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตอนนี้ขนาดทีมผมเนี่ยยังไม่ตึงนะครับผมยังสามารถมาได้ไกลขนาดนี้เลยคุณผู้ชมทำได้ครบเมื่อไหร่นะผมบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนสำหรับ ID นี้เนาะก็ประมาณนี้ละกันแล้วในส่วนของการจัดนะครับทีมเนี่ยตอนเนี้ยมันจะมีปัญหาหลายอย่างเลยนะครับในเรื่องของคนที่ปั้นเตียวหุยมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ คืออัตราการที่เขาจะชนะไปอ่ะ มากกว่า 50% แล้วถ้าเขามีเตียวหุยนะ ulti อ่ะมันสามารถที่จะจบกันได้นะครับภายในไม่เกิน 2-3 turn นะครับดังนั้นไอเตียวหุยเนี่ย ulti แค่1 turn อ่ะมันก็สามารถที่จะจบได้นะครับคือแบบตัว damage เราอะรอดแน่นอนคุณผู้ชมซึ่งผมเจอละคนปั้นเตียวหุยนะครับแค่2ดอกจันเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้เลยอะในที่นี้นะครับเราจำเป็นจะต้องหาของแก้ของที่มันจะแก้ได้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวปลากระเบนทองนี่นั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับปลากระเบนแดงสิตัวนี้นะครับก็คือมันจะเพิ่มอัตรา cri แล้วก็จะเพิ่ม damage cri แล้วถ้าเมื่อเราทำครบ2ดาวแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสนะครับถ้าแบบเป็น unit เดียวเนี่ยจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะ ตีทะลุนะครับโล่อมตะนั่นเองซึ่งโล่อมตะกันไม่ได้ละเราทำแค่กระเบนแดงเนี่ยให้ได้2ดาวซึ่งผมคิดว่าตอนนี้มันมีคนเล่นในส่วนของเตียวหุยอยู่เราก็ต้องรีบทำให้มันถึง2ดาวเพื่อที่จะเอามาคิว เจ้าตัวโล่อมตะให้ได้นั่นเองนะครับไม่ยากนะคือ2ดาวนี้มันปลดได้เลยอะแล้วผมได้มัน1แล้วนะครับก็หาไปอีกไม่กี่อันนะครับขึ้น2ดาวแล้วก็จบเรื่องเลยคือเตียวหุยนี่หมดทางแก้แล้วนะครับก็คือแบบเป็นตัวไร้ประโยชน์ทันทีปล่อยโล่อมตะมาก็ใช้งานไม่ได้ซึ่งทำดาวไปเนี่ยอัตราที่มันได้นะครับพวก damage cri อัตรา cri ก็จะยิ่งสูงขึ้นด้วยคือชิ้นนี้นี่ bug นะครับมันจำเป็นต้องใส่ทุกตัวจริงๆเนาะแล้วตัวละครนะครับในตอนนี้เนี่ยผมรู้ว่าก๊กวีไม่ค่อยมีคนเล่นกันสักเท่าไหร่นะครับผมจะแนะนำว่าก๊กวีเนี่ยคุณผู้ชมพยายามอัพนะครับไม่ต้องเกินดอกจันจะได้ไม่ต้องไป reset คืนนะครับเป็นตัวกินไปเลยสำหรับก๊กนี้เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะมีคนเล่นเพราะว่าปั้น3ตัวอย่างเงี้ยให้ได้ก๊กหนึ่งเต็มๆอ่ะมันค่อนข้างหาตัวละครเก่งๆปั้นยากนะครับคือแบบตัวเก่งๆจริงๆเลยอ่ะมันก็ไปเป็นตัว S บวกระดับพิเศษหมดดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเล่นยากอย่างเช่นพวกตัวซูมาอี้เนี่ยเก่งเก่งมากเก่งเวอร์ถ้าเราปั้นได้เนี่ยแบบว่าเน้นๆมันนะครับแค่ตัวเดียวอ่ะมันสามารถที่จะแบกได้เลยนะครับคือเซิร์ฟเวอร์นอกอ่ะมันเป็นตัวเก่งซึ่งก็เห็นมีคนมาพูดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยพี่มีคนค่าพลังเนี่ยน้อยกว่าแต่ปั้นซูมาอี้แบบโดดๆเลยคือแบบโดนตีแตกเลยนะครับซูมาอี้มันเก่งนะมันก็เก่งแหละผมก็บอกไปแล้วว่ามันเก่งแต่มันก็อยู่ที่คุณผู้ชมเนี่ยจะปั้นมันไหมจะปั้นมันได้หนักขนาดไหนอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะดังนั้นก็ประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของก๊กวีเนี่ยผมจะเอาไว้กินซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันเอาไปอัพข้ามก๊กได้ไหมอัพข้ามก๊กได้นะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูว่าเราเนี่ยจะต้องใช้นะครับตัวเยอะมากคือแบบตัวกินน่ะก๊กอื่นน่ะช่วยสนับสนุนน่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีนะฮะก็คือเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้นะครับตัว 5 ดาวของก๊กอื่นก็ได้เนี่ยเอามาทำการปลดนะครับปลดปลดปลดไปเรื่อยๆซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีการอัพในส่วนของดาวเนี่ยให้เป็น2ลูกไฟอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะดังนั้นนะครับบอกเลยว่าใช้อีกเพียบว่ะเนี่ยผมทำเนี่ยก็คือใส่3ตัวขึ้นเป็น2ดาวแล้วผมนั่งคิดหนักว่าเดี๋ยวทำตัวของลี่หลิงฉีเสร็จอะผมจะมาทำอันนี้ให้ขึ้น2ดาวนะครับแล้วก็มีตัวพอให้ขึ้น3ดาวแต่ก็ดูแล้วผมก็น่าจะไปทำตัวอื่นให้มันคอมโบให้ลิโป้นั้นได้โหดที่สุดในทีมก่อนละกันเนาะซึ่งตอนนี้มีดาวไปเนี่ยก็ต้องไปเน้นที่ตัวอวยก่อนนะครับไม่มีตัวอวยมีดาวสูงไปก็ไม่เก่งนะสำหรับตัวลิโป้เด้อดังนั้นก็ประมาณนี้อย่างเช่นเตียวเซียนเนี่ยลิโป้จำเป็นต้องมีนะครับของขาดไม่ได้เลยก็คือมันปลด16ดาวปุ๊บเมื่อลิโป้อยู่ในสนามนะฮะจะมีการเพิ่ม damage ให้ลิโป้เนี่ย 10% และทุกครั้งที่เย้ายวนนะครับเป้าหมายสำเร็จเนี่ยลิโป้จะทำการไล่ล่าโจมตีทั่วไป1ครั้งใส่เป้าหมาย1คนนะครับทุก turn สามารถกระตุ้นได้2ครั้งเลยมันบังคับลิโป้ไล่ล่าเนี่ยได้ถึง2ครั้งเลยนั่นเองนะครับดังนั้นบอกเลยว่าเนี่ยเป็นตัวที่แบบ ถ้ามีจริงๆเราต้องพยายามปั้นน้องนะครับถ้าไม่ปั้นมาเล่นยากเลยตอนนี้นะครับผมคิดว่า ID เนี่ยผมน่าจะทำนะครับในส่วนของ เจ้าตัวลี่หลิงฉีเนี่ยเสร็จนะครับเสร็จแบบเสร็จเลยอ่ะแบบครบ1มงกุฎก็น่าจะวันพรุ่งนี้นะฮะหรือก็คือคืนนี้เที่ยงคืนเนี่ยผมน่าจะทำลี่หลิงฉีขึ้น5มงกุฎสำเร็จส่วนตัวของจูกันเหลียงถ้ามันมีตัวออกมาให้พอกินแล้วผมก็จะทำสำเร็จภายในวันพรุ่งนี้เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าลูกแก้วจะพอไหมอีกแหละสำหรับในส่วนนี้ถ้าครบหมดแล้วก็จะไปที่ตัวเตียวเซียนต่อเป็นตัวที่4นะครับที่จะทำขึ้นมงกุฎเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับคงไม่มีอะไรแล้วมารีวิว ID 5 วันว่าได้ขนาดไหนแล้วนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ